สวัสดีค่ะทุกคนนี้นะคะก็จะมารีวิวกับน้องนะ นะคะ ก็จะเป็นเซตนี้เซตชักโครกอะขนมญี่ปุ่นเซตชักโครกนะคะ ก็จะเป็นรสโคลากับรสองุ่นใช่ไหมครับเมิร์ด
ใช่ครับ
ก็จะมีหลอดนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ คือเรารีบแปะสติกเกอร์นะคะ เพราะว่ากลัวมันจะแบบ เรียกว่าอะไรอะ กลัวมันจะเขาเรียกว่าอะไรอะบอกไม่ถูกเหมือนกันอะ อ๋อ ถ้าสมมุติว่าเรามาแปะตรงตรงตรงนี้กลัวมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไร กลัวมันจะแบบ ไอเนี่ย เปลืองเปลืองเมมเนาะนะนี่ก็แปะเพิ่มเติมอีกหน่อย แปะให้ดูเลย
นอนอีกไหม
นะคะ ตัวหนึ่งจึ๊บเก็บ โอเคนะคะพอนี้นะแล้วก็ นำเจ้านี่ ตัดเลยแล้วขอกินรสดีนะ
เมื่อกี้เมื่อกินอันนี้นะ
ครับกินด้วยกัน
มากินเรากินอันนี้นะมากินอันนี้เรากินอันนี้ อันนี้คืออะไร
โอเคนะคะแล้วก็ตัดใส่โถส้วมเลย
อันนี้คืออะไร
โถส้วมนะ
อันนี้คืออะไร
รสโคลาชัวร์ๆเลยอะแบบบอกตรงๆเลยว่ารสโคลา
อันนี้คืออะไร
กินออกเลยอะทุกคน
อันนี้คืออะไร
เนี่ยที่มันเป็นต่อๆกันเนี่ยนะ ก็ตักน้ำใส่นี่นะต้องใส่ช่องนี้นะคะเราก็ตักกันเลย น่าจะตักประมาณไอเนี่ยฝาหนึ่งอะนะ นะคะ แต่เราก็ไม่ค่อยแน่ใจ ค่อยๆใส่ก็แล้วกันนะคะก็คนเลย แชะ ต้องรีบรีวิวอ่ะ อย่าพึ่งครับเมิร์ด
จ้า
มันไม่เห็นมีฟูขึ้นมาเลยวะ
แช่จ้า
อาจจะน้อยไปก็ใส่เพิ่มนะเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะคะก็ใส่จนพองโตมากๆนี่นะนี่ลองชิม คือเรียกลองชิมแล้วล่ะแต่มันเปรี้ยวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวมันฟองฟูมากเลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายน้องจะกินอีกแล้ว
มากิน